สวัสดีครับ พี่น้องเมิดสุขุสุคนเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็ผมสิพาพี่น้องเมิดสุขุสุคน ที่ได้เคยติดตามรับเบิ่งรับชมนำกันสิพา ไปเที่ยวเบิ่งนำกันอีกเด้อพี่น้องเด้อ ไปเที่ยวเบิ่งตามชนบทตามบ้านนอกบ้านนาเนาะ เราก็จะได้ไป เที่ยวรับเบิ่งรับชมการดำรงชีวิต พี่น้อง ก็ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ ก็มีพวกหลานน้อยเนาะ หลายคนเขาเจ้า เที่ยวเล่นเที่ยวชมประมาณนี้แหละพี่น้อง เรือนซานบ้านอยู่ของเขาก็ส่ำนี้เลยเนาะ อ่าต่อไปเราจะได้ไป เที่ยวต่อเนาะ แต่ละซุ้ม แต่ละฟาร์มเขาเจ้าเลี้ยงไก่ ก็มีคือกันเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ามีฟาร์มเล็กฟาร์มใหญ่เนาะ มันบ่คือกันแตกต่างกันเนาะ เขาเจ้าเลี้ยงแบบบ้านนอกบ้านนาแบบนี้แหละ ก็ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังเป็น อากาศหนาวๆแด่เนาะ เบิ่งเขาเจ้ายัง ยังมีพื้นไผเขาเจ้าดังเนาะแสดงว่ายังหนาวอยู่ช่วงนี้เนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย เรือนซานบ้านอยู่ของพวกเพิ่นก็ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ ตามบ้านนอกบ้านนานี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่อนอยู่มันก็แตกต่างกันบ่คือกันเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ มีความสุขคือกันพี่น้อง เนาะ ถึงแม้นว่าบ่มีการหรูหรา เขาก็ยังมีความสุขคือกันพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง เราสิไปเบิ่งเนาะเขาเจ้า มีไก่ เลี้ยงคือกันบ่เนาะเราเบิ่งนำกันพี่น้อง นี่เด้ไก่มันอยู่ไสคือได้ยินอยู่มันขันเออตัวนี้พี่น้องเห็นแล้ว นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ตัวนี้แหละคันอยู่ โอ้ ยังห่าวอยู่ได้พี่น้อง น่า นี่พี่น้องเอ้ย อืม แสดงว่าหากะ ปั๊มซ่อมใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ คันว่าหน้าตามันเป็นแบบนี้ อืม เพิ่นก็เลี้ยงไก่คือกันเด้อพี่น้องเด้อตามบ้านนอกบ้านนานี่แหละเนาะ ก็มีเป็ดมีหมูเลี้ยงปนเปแบบนี้แหละพี่น้องโอ้ไก่ตัวนี้เนาะเบิ่งเอาพี่น้องพี่น้องเราโลดเด้อมันเป็นไก่เชิงชนหยังนี่เบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะก็ห้าวอยู่ได้ไก่ตัวนี้พี่น้องคันอยู่ถือว่าจิตใจนี่ก็ได้อยู่เนาะอืมประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อเราจะไปรับเบิ่งรับชมต่อเนาะไปเลาะเบิ่งเลาะชมตามบ้านนอกบ้านนานี่แหละพี่น้องเอ้ยเห็นตัวใดก็ถ่ายตัวนั้นแหละเนาะบ่จำกัดวิถีชีวิตแต่ละบ้านมันก็แตกต่างกันเนาะเขาเจ้าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่มีแบ้มีแพะเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็กำลังมาฮอดบ่อนสถานที่แห่งหนึ่งบายบายสบายดีทุกคนนี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่วิถีชีวิตของบ้านนอกบ้านนาเฮาเด้อเพิ่นก็เป็นคนที่ว่าละอายกล้องแด่เนาะ <laughs> นี่แหละพี่น้องเอ้ยเขาก็มีรถไถเดินตามคือกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องการดำรงชีวิตโอ้พี่น้องเอ้ยถือว่าแตกต่างกันหลายเนาะเรือนชานบ้านช่องของพวกเพิ่นก็ประมาณนี่แหละพี่น้องต่อไปเราจะได้ไปเที่ยวต่อเนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ยเรือนแบบโบราณเนาะก็ประมาณนี้พี่น้องอ่ะตอนนี้ก็ฮอดอีกบ่อนหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อก็ตามบ้านนอกบ้านนาตามดงตามป่านี่แหละพี่น้องเป็นไก่อีกตัวหนึ่งพี่น้องก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะไก่ตัวนี้นี่น่าจะเป็นไก่เซิงเนาะก็งามอยู่ได้พี่น้องโอ้งามอยู่ เด้พี่น้องเอ้ย ไก่ตัวนี้ก็ประมาณร้อยสองเจ็ด ถือว่าบ่พลาดเนาะ นี่แหละเพิ่นเลี้ยงแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเลี้ยงแบบปล่อย เนาะ อ่ะเราจะได้ไป ต่อเด้อพี่น้องเด้อ เอ้าพี่น้องเอ้ยยังมีอีกตัวหนึ่ง พูนพูนพูน โอ้เขาเลี้ยงแบบ ปล่อยเอาเด้อพี่น้องเด้อ หน้าตาก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เด้อ สวยๆตัวนี้พี่น้อง นั่นคันแล้ว ก็ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ไก่เขา เขาเลี้ยงแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ นั่น กุ๊กกุ๊กกุ๊ก เด้อแม่มาอะไรบัดนี้ อ่ะต่อไปเนาะพี่น้องจะไปเที่ยว ต่อเนาะ เขาเจ้าเรียกไก่แบบใด แต่ละบอนมันก็แตกต่างกันพี่น้อง อ่ะไปเบิ่ง รับชมต่อพี่น้อง อ่าต่อไปพี่น้อง มาฮอดนี้ก็ ยังมีอีก แห่งหนึ่งเนาะเขาเจ้ามีไก่ชน เขาเจ้าเลี้ยงคือกันพี่น้อง นี่ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ ได้ยินเสียง ไก่คันก็เลยเข้ามาแวะเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเนาะ เด้อพี่น้องเห็นแล้วเนาะ นี่ไก่ตัวแม่นี่ก็งามเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ เด้ มีลูกมีหลานคือกันพี่น้อง สวยๆไก่ตัวนี้ โอ้ยังมีอยู่ทางในผมพี่น้อง โอ้ตัวนั้นพี่น้องงามงามงามสวยตัวนั้น เด้โอ้ สวยมากตัวนี้พี่น้องเอ้ย ตัวเหยี่ยเนาะ อืมบ่ธรรมดาพี่น้อง เด้โอ้ งามหลายงามหลายพี่น้องเบิ่งเอา อืม หางดกอกตั้งเด้อพี่น้องเด้อ งอนซอสวย น่าจะเป็นพอพันธุ์เนาะพี่น้องเนาะตัวนี้ โอ้พี่น้องไก่ฉลาดเฉลียวมันมันก็ ประมาณนี้เด้อพี่น้องเนาะ มันบ่ได้อยู่แบบ สอยม้อยเงียบอยู่บ่แม่นเด้อ คันมันเห็นมีหยังมันก็ ฮ้องแบบนี้แหละพี่น้อง งามงามงาม เด้ จะเป็นไก่ไก่เยี่ยพี่น้องเนาะ ประมาณนี้แหละไก่เยี่ย งามหลายงามหลายพี่น้องตัวนี้ ไก่เยี่ย ไก่พวกนี้นี่มักอยู่ที่สูง มักหากินแบบ อยู่ที่สูงเนาะ โอ้งามตัวนี้น้อง ก็ตามบ้านนอกบ้านนานี่แหละพี่น้อง เด้ เรือนซานบ้านอยู่ของพวกเพิ่นก็ประมาณนี้เนาะโอ้ยังมีอีกอยู่ทางในพี่น้อง แบบซุ้มเล็กๆเด้อพี่น้องเด้อ ไก่เพิ่นก็งามอยู่ได้ นี่พี่น้องตัวแม่ก็งาม ยังเลี้ยงลูกอยู่ คันว่าตามฟาร์มใหญ่เขาเจ้าแยกแล้วเนาะ ลูกใหญ่ซำนี้เขาเจ้าแยกแล้วแต่ว่าตาม ฟาร์มเล็กๆน้อยๆตามบ้านนอกบ้านนาเขาเจ้าก็เลี้ยงแบบปล่อยแบบนี้พี่น้อง ไก่แม่ลูกอ่อน ยังเลี้ยงลูกอยู่ ลูกก็ใหญ่เติบไปได้พี่น้องแต่ว่ายังติดอยู่กับแม่อยู่พี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ยงามอยู่เด้อไก่แม่เพิ่นนี่ อืมแม่พันธุ์หลัก แล้วก็กับแม่พ่อพันธุ์เนาะ นี่พี่น้องมีสองตัวเด้อพี่น้องเด้อ สวยสวย หน้าตาก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ สวยงามอยู่พี่น้อง ไก่เยียเนาะพี่น้องเนาะ หางดกอกตั้งอยู่ตัวนี้ งอนซ้อโอ้ยงามพี่น้องเอ้ย สวยตัวนี้ เฮ็ดพอพันธุ์ถือว่าลูกนี่ งามทุกโตเลยพี่น้อง โอ้งามหลายงามหลายพี่น้อง ไก่ตัวนี้นี่ สไตล์แบบ หล่ออาชีพเด้อพี่น้องเด้อ ไก่พม่าสายหล่อเด้อตัวนี้ โอ้งามพี่น้อง อ่ะก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเราจะได้ไปเบิ่งต่อ บอนใหม่เนาะ ถือว่าเพิ่นก็เลี้ยงตามบ้านนอกบ้านนาแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยตามดงตามป่าแบบนี้แหละเนาะวิถีชีวิตมันก็ มีหลากหลาย แต่ละสุ่มแต่ละพื้นที่เนาะมันก็มีการแตกต่างเนาะ อ่ะต่อไปเราจะได้ไปเบิ่งบอนใหม่ต่อพี่น้อง มีรถมอเตอร์ไซค์ห่างๆ ก็เพิ่นก็ยังใช้ได้อยู่ได้พี่น้อง ออกดงออกป่าเนาะยังใช้งานดีอยู่ นี่ ก็ยังมีไก่ตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อ นี่งามตัวนี้ก็ได้ อืม เด้อพี่น้อง ลูกไก่ลูกเจี๊ยบไก่น้อยเนาะ ยังอยู่ติดกับแม่เนาะ ไก่แม่ ยังเลี้ยงลูกได้ คันว่าเราอยากแยกก็แยกได้อยู่ แต่ว่าบ้านนอกบ้านนาเขาบ่แยกพี่น้องเอ้ยเขาปล่อยแบบธรรมชาติเลี้ยงแบบธรรมชาตินี่แหละ โอ้พี่น้องเอ้ย งามตัวนี้ งามหลายงามหลายพี่น้องเอ้ยตัวนี้ อ่าสิขยายให้พี่น้องเบิ่งชัดๆเด้อ โอ้งามงามงามตัวนี้พี่น้องเอ้ย สวยสวยสวยตัวนี้สวยมาก นี่เป็นไก่เยียเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ ต่อไปเนาะเราก็จะได้ไปเที่ยวต่อพี่น้อง ไปหาเบิ่งอีกบอนใหม่เนาะ ตามบ้านนอกบ้านนาก็ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวไปแล้ว เราก็ไปคือกันพี่น้องไปต่อพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเอ้ยการดำรงชีวิต ก็เป็นตาอยาก เที่ยวเบิ่งเที่ยวชมเนาะ ชีวิตแบบ บ้านนอกบ้านนานี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็ มีการแตกต่าง เนาะ ถือว่าสนุก มาครั้งนี้พี่น้องเอ้ยเที่ยวครั้งนี้ถือว่าได้เห็นหลายอย่างเนาะ ได้เห็นเรือนซานบ้านช่องที่อยู่ของพวกเพิ่นก็ได้เห็นเดินบ้าน เนาะ โอ้ยังเห็นอีกตัวหนึ่งพี่น้องพูนโอ้งามงามตัวนั้น น่าจะเป็นไก่พม่าเด้อพี่น้องเด้อส่วนหลายเขาเจ้าเลี้ยง ตามบ้านนอกบ้านนาส่วนหลายมีแต่ไก่พม่าหลายกว่าเนาะ อ่ะเชิญพี่น้องรับเบิ่งรับชมนำกันเด้อ ก็ อย่าลืม กดติดตาม เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะแล้วก็ให้กด กระดิ่งนำด้วยเนาะพี่น้องเนาะเพื่อการแจ้งเตือนเนาะ มารับเบิ่งรับชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละพี่น้องเอ้ย ตามบ้านนอกบ้านนาเขาเจ้าบ่ต้องการหาสร้างเด้อพี่น้องเด้อคันว่า รถเพรถเป็นหยังก็เขาเจ้าเฮ็ดเองแปลงเองพี่น้องนี่เบิ่งเอานี่ นี่กำลังเฮ็ดหยังเนาะนี่ แปลงรถบ่ โอ้เปลี่ยนบีบ่บีแตก เนี่ยเห็นบ่พี่น้อง บ่จำเป็นหาสร้างสร้างอยู่กับมือ เขาเจ้า เฮ็ดเองพี่น้องเอ้ย นี่
Cứ cứ thế nào?
สร้างตามบ้านนอกบ้านนาเนี่ยเขาเจ้าเอาค้อนตีกับอาณาเหล็กแล้วก็ตอก มันก็เทคนิคแต่ละ คนนั้นมันบ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อ เด้ นี่พี่น้องเอ้ย วิถีชีวิตตามบ้านนอกบ้านนาเนาะ อ่ะตอนนี้ก็กำลัง เดินทาง ไปเที่ยวต่อพี่น้อง โอ้เขาเจ้า แอมแบบ ผ้ากระจาดเด้อพี่น้องเด้อ นั่นเด้ เป็นเลาข้าวเนาะบ่อนเขาเจ้าเอาไว้ ข้าวเปลือก ได้ยินเสียงไก่ฮ้องอึกทึกอยู่ทางนั้นเนาะเราก็สิไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง อ่ามาฮอดแล้วพี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ยนี่ โอ้พี่น้อง ดูดูพี่น้อง ตัวนี้ สวยอยู่ สวยมากตัวนี้พี่น้องเอ้ย เด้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 โอ้ยังมีตัวนั้นอีกพี่น้อง เป็นง่อนสบาตัวนี้ สูงยาวอยู่ แต่ว่าอากาศช่วงนี้ก็มีลมแรงเนาะ โอ้มีไก่ตัวแม่นำพี่น้องนี่นี่ โอ้พี่น้องเอ้ย งามงามงามอยู่ไก่เพิ่น เพิ่นก็เลี้ยงปล่อยแบบนี้แหละ โอ้นี่พี่น้องเอ้ย อยู่ทางหลังนี่บ่ได้เห็นเลย เอิ้นมามันมาโลดเลย เบิ่งเอาพี่น้องงามตัวนี้พี่น้อง โอ้งามหลาย นี่ พี่น้อง เดารถเด้อเป็นไก่เชิงชนหยังนี่เพิ่นเลี้ยงแบบ ระบบปล่อยตามบ้านนอกบ้านนานี่แหละพี่น้อง พูนพูน ไก่แม่ลูกอ่อน ไก่กะลายเติบอยู่ได้นี่ ลูกไก่ แต่ว่า ช่วงนี้มันก็อากาศก็เย็นแด่พี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ย สวยสวยตัวนี้ เป็นไก่หนุ่มเด้อพี่น้องเด้อ เป็นไก่หนุ่มไก่ใหม่อยู่ เอ๊ะมันยานตัวนี้ โอ้ยังมีพูนพี่น้องเอ้ย เด้ตัวนี้ก็งามพี่น้อง กุ๊กกุ๊กกุ๊ก กุ๊ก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  โอ้พี่น้องเอ้ย งามอยู่เด้อไก่เพิ่นนี่ แต่ละโตเนาะ เป็นไก่ลอย ลอยใหญ่พี่น้อง ประมาณ คันว่าเลี้ยงให้มันใหญ่นี่ ประมาณสองแปด สองเจ็ดสองแปดนี่แน่นอนพี่น้องแต่ละโตนี่ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังเป็นไก่หนุ่มเนาะ เด้ งามหลายพี่น้องสวยตัวนี้ น่าจะเป็น รุ่นเดียวกันเนาะ หน้าตาสู่อาสีคนก็ประมาณนี้เนาะ คนปีกคนคอก็คล้ายๆกันพี่น้อง แต่ว่าเสียดายอากาศช่วงนี้มันก็ เย็นแด่มีลม พัดอยู่เนาะ อ่าต่อไปเราก็จะได้ไปเที่ยวต่อเนาะพี่น้องเนาะ ไปเที่ยวเลาะตาม หมู่บ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้อง ไก่แม่ลูกอ่อนเพิ่นก็ปล่อยเอาแบบนี้พี่น้อง ยังเลี้ยงเอาลูกอยู่เพิ่นบ่ได้แยกเด้อพี่น้องเด้อ ปล่อยหากินตามธรรมชาตินี่แหละ แม่ยังเลี้ยงลูก ตัวแม่ยังเลี้ยงลูกอยู่เนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย ก็งามอยู่เด้อ